รายการพระไตรปิฎกทางอากาศ นำโดยอาจารย์แสนชฎารัม อดีตพระนักศึกษาในมหาวิทยาลัยพาราณสีผู้ย่ำช่ำชองในประเทศอินเดียมาเกือบ ยี่สิบ ปี และคณะทีมงานคุณภาพในประเทศอินเดีย ขอเชิญท่านร่วมจาริกแสวงบุญในดินแดนพุทธสถานสี่ตำบล ลุมพินี สถานที่พระพุทธองค์ประสูติ พุทธคยา สถานที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ สารนาถที่พระพุทธองค์ทรงแสดงปฐมเทศนา กุสินารา พระพุทธองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน เยี่ยมชมบ้านนางสุชาดา ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ถ้ำดงคสริ วัดพุทธนานาชาติ เจ้าคันธีสถูป ชมพิพิธภัณฑ์ พระพุทธรูปปางปฐมเทศนาที่สวยงามที่สุดในโลก ชมบ้านบิดาพระองคุลีมาน ชมขุมทรัพย์อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ล่องเรือชมพระอาทิตย์ขึ้น แม่น้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์ ชมการอาบน้ำล้างบาปของชาวฮินดู ชมท่าเผาศพที่ไฟไม่เคยดับเลยกว่า สี่พัน ปี และการจองโรงแรมเพื่อรอตายของชาวฮินดู สวดมนต์ทำสมาธิภาวนา ณ สาลวโนทยาน ปรินิพพานสถูป มกุฏพันธนะเจดีย์ สถานที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ ราชคฤห์อดีตมหานครอันตรการตา มหาวิทยาลัยนาลันทา สาวัตถี รักเนา อัคราฟอร์ต ทัชมาฮาล หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ที่พระเจ้าชาจาฮาล สร้างเป็นอนุสรณ์แห่งความรักแด่พระนางมุมตัส ช้อปปิ้งตลาดจันปัดในกรุงเดลี เรานำพาดูแลท่านเสมือนญาติ อุทิศกายใจเพื่อแทนคุณพุทธศาสนา คิดถึงอินเดีย คิดถึงอาจารย์แสนชฎารัม
ติดต่อสอบถาม ดรแสนชฎารัมโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เก้า สาม เก้า ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สอง เจ็ด สอง เจ็ด อาจารย์ขวัญ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง
Karaniya mata kusale nayantam santam padam abesamecha.
Sako uju chasu ju chasu va chochi ya samudu ala.
คำสอนพุทธศาสนา ของเราชาวไทยในร่มพุทธศาสนา ตามรอยพระบาทศาสดาพาสูงส่ง พระพุทธศาสตร์ผู้ชาติไทยยังยืนยง อยู่ดำรง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับปกติรายการของเราก็มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นเพื่อนสำหรับน้องๆเด็กๆและเยาวชนแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับในการที่จะน้อมนำองค์ความรู้จากแขกรับเชิญของเรา จากหลากหลายทุกวงการทุกวิชาชีพทุกเพศและก็ทุกวัยเพื่อมาร่วมพูดคุยแล้วก็สนทนานะครับโดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องศีลธรรมและจริยธรรมอันดีของสังคมของเราซึ่งในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากทั้งพระคุณเจ้าแล้วก็ เป็นอุบาสิกานะครับเป็นแขกรับเชิญทั้งเป็นพิธีกรร่วมด้วยวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาเอกนะครับมาร่วมเป็นทั้งพิธีกรร่วมแล้วก็ร่วมในการที่จะให้องค์ความรู้ในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพระพุทธศาสนาด้วยท่านผู้นี้กำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาเอกแล้วก็สาขาพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นถึงผู้อำนวยการสวพเก้าหนึ่งวิทยุจิตอาสานะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณใจจนะ ใจตนะนะครับศรีวังพล ซึ่งเป็นนิสิตป.เอกจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสวัสดีครับ ครับขอบพระคุณนะครับที่มาร่วมเป็นพิธีกรแล้วก็ร่วมสัมภาษณ์กับพระอาจารย์ด้วย
ยินดีค่ะขอบพระคุณ
วันนี้ได้รับเกียรติจากพระอาจารย์ซึ่งท่านเป็นถึง พระอาจารย์ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกระผมก็ลืมถามตำแหน่งท่าน อยากจะให้นิสิตนั้นโชว์ความสามารถแล้วก็บอกถึงคุณสมบัติและก็วุฒิการศึกษาแล้วก็สิ่งที่ท่านมีหน้าที่รับผิดชอบทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพอที่จะช่วยได้ไหมครับ ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ขอโอกาสพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับ
พระอาจารย์ ด็อกเตอร์พระมหาสมบูรณ์วุฒิกโร
พระมหาสมบูรณ์ วุฒิกโรนะครับ
รองคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยค่ะ
อ้าวเป็นรองคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยแล้วก็ทำหน้าที่หลายอย่างทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวันนี้ขออนุญาตกราบนมัสการพระอาจารย์ก่อนนะครับครับนมัสการพระอาจารย์ครับก็ต้องกราบขออภัยนะพระอาจารย์เจอบ่อยแต่ว่าจำไม่ได้หรอกพระอาจารย์เปลี่ยนตำแหน่งอยู่เรื่อย <laughs> พอเปลี่ยนตำแหน่งอยู่เรื่อยก็เลย มีโอกาสจำไม่ค่อยได้วันนี้มีโอกาสได้รู้แล้วว่าพระอาจารย์นั้นรับผิดชอบในส่วนของบัณฑิตวิทยาลัย ทราบว่าในช่วงนี้กำลังรับสมัครนิสิตใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบหก มีหลากหลายสาขาโดยเฉพาะวิชาที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนากับการแก้ปัญหาชีวิต เป็นยังไงบ้างครับพระอาจารย์การรับนิสิตนักศึกษาแล้วก็ สาขาทางด้านพระพุทธศาสนานั้นมีบทบาทอย่างไรบ้างช่วงนี้ครับผม
เขาเขาเจริญพรก็การรับนิสิตใหม่นี่ก็เป็น ปกติของทุกปีการศึกษา
ทุกปีการศึกษาอยู่แล้วนะครับ
ที่ทุกๆมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็จะเปิดรับนิสิตใหม่ทุกทุกปีการศึกษาประมาณประมาณเดือน มีนะประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมสิ้นเดือนมีนาคมทุกๆปีสามสิบเอ็ดมีนา
ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นช่วงของการรับนิสิตนักศึกษาใหม่ที่สนใจศึกษาทางด้านพระพุทธศาสนา
อืม
ต้องการเอาพระพุทธศาสนาไปแก้ปัญหาชีวิต ทำยังไงชีวิตจะมีความสุขเหมือนชื่อรายการของเราเนี่ยเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีความสุข
<laughs> ครับ
แล้วก็พระพุทธศาสนาก็เป็น เรียกว่าเป็น หลักสำคัญของสังคมไทยที่จะทำให้เรามีความสุข เป้าหมายของการประดิษฐานพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าขึ้นมาในโลกนี้ก็คือต้องการให้คนทุกคนนั้นเข้าถึงความสุข ที่แท้จริง
อืม
ครับ
ความสุขก็จะมีหลายแบบแต่แบบที่แท้จริงเนี่ย พระพุทธศาสนาก็จะเสนอหนทางไว้สำหรับทุกคนได้มาศึกษาหาความรู้
ครับ
และนำไปปฏิบัติเจริญพร
ครับก็ดูในโบรชัวร์ชุดของรู้สึกจะชุดนี้ผมก็เปิดเจอในเว็บไซต์ด้วย
ค่ะ
เจริญพร
ครับแต่ว่าขออภัยตั้งใจว่าจะปริ้นแต่พอดีเจอหลายเรื่องเมื่อวานนี้ก็เลย มัวแต่เปิดไปเปิดมาเลยลืมปริ้นเลยแต่ว่าภาพที่ประทับใจมากก็คือพระเดชพระคุณพระสุธีธรรมานุวัตรหรือหลวงพ่อเทียบสิริยาโนของเราเนี่ยคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยได้เดินคู่กับพระท่าน
ค่ะ
ประธานาธิบดี โอบามาฮะบารักโอบามาแล้วก็ฮิลลา
เจริญพร
ฮิลลารีคลินตันค่ะ
รีคลินตัน ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นบัชนีชี้บอกถึงความสุขของสังคมไทยของเราว่า ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะมีโอกาสมาเมืองไทยขออนุญาตเข้านมัสการหรือชม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามตรงนี้เป็น
เจริญพร
เป็นตัวดัชนีชี้วัดว่าวิชาทางพระพุทธศาสนากับการแก้ปัญหาของสังคมหรือของชีวิตนั้นน่าจะมีบทบาทที่สำคัญโดยเฉพาะวิชาที่เปิดในปีนี้นี่มีวิชาอะไรบ้างครับอาจารย์
อ่าเรียกว่าสาขาวิชา
สาขาวิชา
เจริญพร สาขาวิชาที่บัณฑิตวิไลเปิดและรับผิดชอบในในปีนี้ก็จะมีสาขาวิชาพระพุทธศาสนา อันนี้ก็จะมีทั้งระดับปริญญาโทและปริญญาเอก
อืม
เป็นการศึกษาให้ลึกซึ้งเอกในพระพุทธศาสนา โดยตรง
ครับ
ศึกษาจากพระไตรปิฎกแล้วก็ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันประยุกต์กับศาสตร์สมัยใหม่
อืม
และอีกสาขาหนึ่งคือสาขาวิชาปรัชญานี่ก็เปิดทั้งระดับปริญญาโทและปริญญาเอก
ครับ
แล้วอีกสาขาหนึ่งระดับปริญญาโทอย่างเดียวคือสาขาวิชาสันติศึกษาซึ่งเป็นสาขาใหม่ที่เพิ่งเปิดปีการศึกษานี้
อืม
เป็นการศึกษาเรื่องทำอย่างไรจะ แก้ปัญหาความขัดแย้งในสังคมได้
อืมมันเข้าเหตุการณ์สมัยใหม่เปียบเลย
ด้วยสันติวิธี
ครับ
โดยเอาวิธีการทางพระพุทธศาสนาไปแก้ปัญหา
ครับ
ทุกวันนี้เรามีความขัดแย้งกันเยอะ
อืม
ก็เลยมาดูว่าสันติศึกษานี่น่าจะเป็นสาขาวิชาที่จะช่วย
น่าจะช่วยอะไรได้บ้าง
โลกที่มีความขัดแย้งได้ก็เลยเปิดสาขานี้ขึ้นมา
อืม ครับ
และอีกสาขาหนึ่งเป็นสาขาที่เรียกว่าเป็นสาขาเรียนเรียนรัด ไม่ต้องใช้เวลามากใช้แค่หนึ่งปีหนึ่งปีการศึกษาคือสองเทอม
ครับ
ไม่ต้องทำวิทยานิพนธ์
อืม
เป็นหลักสูตร สาขาวิชาพระไตรปิฎกศึกษา
พระไตรปิฎกศึกษา
เป็นหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตหมายความว่าผู้ที่จะศึกษาวิชานี้ เป็นผู้ที่จบปริญญาตรี
อื
มาแล้ว
ม
เมื่อจบหลักสูตรนี้ก็เรียกว่าได้ประกาศนียบัตรบัณฑิตคือเป็นคนที่ยังไม่ถึงปริญญาโทแต่สูงกว่าปริญญาตรี
อื
อยู่
ม
ก้ำกึ่งระหว่างตรีกับโท
อย่างนี้สามารถอ่าต่อให้จบโทเลยก็ได้
ต่อให้จบโทแล้วก็ได้ปีนี้เราก็จะเปิดสาขาวิชาคณะพุทธศาสตร์นะเปิดสาขาวิชาพระไตรปิฎกศึกษาระดับปริญญาโทด้วย
อืม ครับ
อันนี้เราก็จะลังยกร่างหลักสูตรขึ้นมารองรับส่วนนี้ด้วย
โอ้ ครับ
อาเจริญพร
อันนี้ก็ พิธีกรร่วมของเราในวันนี้เป็นทั้งนิสิตวิชาสาสาขาวิชาพระพุทธศาสนาด้วยเราก็เป็นผู้บริหารทางด้านสวพเก้าหนึ่งวิทยุจิตอาสาด้วยการมีโอกาสได้เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวันนี้นอกจากชวนมาเป็นพิธีกรร่วมแล้วยังถูกซักด้วยนะ
<laughs> ค่ะยินดีค่ะ
การไปศึกษาได้แนวในการที่ว่าพระพุทธศาสนาที่จะไปช่วยในการแก้ปัญหาทั้งชีวิตของตนเองแล้วก็โดยเฉพาะวิทยุสวพนั้นมีบทบาทในการช่วยเหลือสังคมค่อนข้างมาก
ค่ะ
ตรงนี้ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างไรบ้างวิชาที่เรียนไปนั้นน่าจะนำไปประยุกต์ใช้อย่างไรบ้างครับผม
ค่ะตอนเรียนนี่เริ่มเรียนจากระดับปริญญาโทก่อน ค่ะ
อ๋อ
สาขาพระพุทธศาสนาเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มาเรียนปริญญาเอกสาขาพระพุทธศาสนาซึ่งทำงานสื่อมวลชนนี่เราอยู่ท่ามกลางมวลชน
อืม
แล้วก็มวลชนในทุกๆวันนี้ก็โอ้โลกโลกมันเร็วนะคะ
ใช่ ครับ
แล้วก็การสื่อสารมันก็เร็วคนรับข้อมูลข่าวสารเยอะแยะมากมาย
อืม ครับ
ถ้าสื่อมวลชนมีความเห็นที่ที่ถูกต้องตรง
อืม
แล้วก็จะไม่ทำให้สังคมหวั่นไหวกระเพื่อมมากขึ้นค่ะ
ครับอื ก็เราเรียกว่าเป็นทำหน้าที่ช่วยพระสงฆ์องค์เจ้าท่านอีกแรงหนึ่งเพราะว่าสื่อมวลชนนั้นเป็นหน้าด่านที่รับข้อมูลมาแล้วก็จะต้องส่งต่อ
ทุกเรื่อง
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับชีวิตเนี่ยก็ทุกเรื่องเลย
ค่ะ
การที่เข้าไปได้เรียนในส่วนนี้วิชาต่างๆที่พระอาจารย์ได้ยกมาเมื่อกี้ทั้งในส่วนของพระไตรปิฎกศึกษาในส่วนของสาขาวิชาพระพุทธศาสนาในส่วนของวิชาปรัชญาและก็สันติวิธี ถ้า อย่างคุณ ใจตนะเนี่ยมีโอกาสได้ เลือกเรียน ทุกวิชานี่คงคงเอาหมดนะเนาะ <laughs> พอพอเข้าไปถึงตรงนี้แล้วแต่วิชาสาขาสาขาวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยก็แทบจะเรียกได้ว่ารวมทั้งหมดอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ในแง่ของการเรียนเนี่ย กับทำงานไปด้วยเรียนด้วยเนี่ยมีความยุ่งยากยังไงไหมครับ
มันเหมือนการไป ไปชาร์จแบต ถ้าพูดตามภาษาอย่างนี้นะคะ
อ๋อ อืม
ก็คือพอเราได้เข้ามาเรียน เราได้เรียนสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้
ครับ
แล้วก็สอนเรามาเนี่ย สองพันหกร้อย ปี
อืม
แล้วมันเป็นวิชาที่ที่เราเกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนา
ครับ
เรียกตัวเองว่าเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยนะคะ
ครับ
เราควรจะต้องเรียนให้รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร
อืม
แล้วเวลาที่เราเข้าไปเรียนเนี่ย มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้เข้าไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยตัวเองนะคะ
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะกระเด็นมาเกิดตั้ง สองพันห้าร้อย หกร้อยปีก็ตามนะคะ
ครับ
เราได้เรียนในสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ได้ค้นพบ
อืม
ซึ่งก็คือวิชาที่ที่จะทำให้เราอยู่ในโลกนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ได้อย่างที่มนุษย์ควรจะเป็น
อืม อืม
มนุษย์ควรจะอยู่ในขั้นไหน ก้าวหน้าเจริญขึ้นมาในขั้นไหน อันนี้สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน
ครับ
แล้วก็นอกจากเราได้เรียนสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเต็มๆแล้วนะคะ สี่สิบห้า พรรษาที่พระพุทธเจ้าได้มุ่งสอน ผู้คน
ครับ
สัตว์โลกทั้งหลายมาเนี่ยนะคะ นอกจากนั้นเรายังได้เรียนศาสตร์สมัยใหม่
อื
ที่มาบูรณาการ
ม อันนี้เป็นมอตโต้ของมหาวิทยาลัยเลยที่จะนำเอาศาสตร์สมัยใหม่มาประยุกต์เพื่อนำพระพุทธศาสนาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้อืม
ใช่ ค่ะ ค่ะเมื่อเราเรียนแล้วเราก็เข้าใจมากขึ้น เข้าใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าใจตัวเองก่อน
ครับอืม
พอเราเข้าใจตัวเองเนี่ย เราก็จะเข้าใจคนอื่นด้วย
อืม
เราก็จะเข้าใจแล้วว่า อ๋อ ในสังคมที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ในทุกวันนี้มันคืออะไร มาจากอะไร
ครับ
ถ้าเราเริ่มต้นจากตัวเราเองได้ก่อนเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในสังคมที่จะ หยุดเรื่องราวต่างๆได้ไม่ไปต่อ
ครับ
ไม่ไปขยายเรื่องราวต่างๆ ที่มัน
อืม
มัน มันจะทำให้สังคม หวั่นไหวได้
ครับ แหมอันนี้ก็เป็นอนิสิตซึ่งกำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาเอกทางด้านสาขาวิชาพระพุทธศาสนา ตอนนี้ก็ต้องมาที่พระอาจารย์แล้วล่ะ วิชาที่เหลือไม่ว่าจะเป็นปรัชญาไม่ว่าจะเป็นสันติวิธีไม่ว่าจะเป็นพระไตรปิฎกศึกษาในพระอาจารย์มีขอบข่ายหรือว่ามีวิธีการนำเสนอ ต่อนิสิตนักศึกษาที่จะมาศึกษาเนี่ยยากง่ายยังไงบ้างครับพระอาจารย์ครับ
คือทุกสาขาที่ว่ามานี้ถ้าว่าฉันแต่ว่าไปแล้วเป็นสาขาที่อิงอยู่บนฐาน้
โอ
ของพระพุทธศาสนาทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยนะ
ฮะเพียงแต่ว่าเราแยกสาขาออกไปเพื่อให้คนมีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆเฉพาะด้านนั้นๆ
ในเฉพาะด้านนั้นๆอืม
อย่างเช่น สาขาวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยก็จะตอบสนองในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ
อืม
พระพุทธพระพุทธเจ้าท่านทรงมอบพระพุทธศาสนาเนี่ยให้พุทธบริษัทสี่คือพระภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา
ครับ
นั่นหมายความว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะศึกษาคำสอนของพระองค์ในฐานะเป็นชาวพุทธให้รู้ให้เข้าใจตามที่พระองค์สอนแล้วก็ถ่ายทอดเผยแผ่ให้แพร่หลายแล้วก็นำไปใช้ประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันอันนี้เป็นหน้าที่ของชาวพุทธ
ครับ
ถ้ามาเรียนตรงนี้เราก็จะมีความภาคภูมิใจเราสามารถจะพูดกับตัวเราเองพูดกับใครต่อใครว่า เราเป็นชาวพุทธนะ
อืม
การที่เรากล้าพูดอย่างนี้เพราะเรา เข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้า
มั่นใจ
อย่างถ่องแท้พูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำ
อืม
ค่ะ
อย่างน้อยเรารู้จักพระไตรปิฎกที่พระองค์สอนเอาไว้ สาขาวิชาปรัชญานั้นเป็นสาขาที่มุ่งจะตอบคำถาม เรื่องชีวิตเรื่องโลกอะไรต่างๆเป็นสาขาที่มุ่งการใช้เหตุผล
อืม
สอนให้เราเป็นคนรู้จักใช้เหตุผลเป็น
ครับ
ฮะสอนให้เรารู้จักจะพูดอะไรจะจูงใจใครให้เชื่ออะไรต่ออะไรเนี่ยให้เราเป็นคนมีเหตุผล อันนั้นเป็นหลักของวิชาปรัชญาไม่ว่าปรัชญาจะไปจับเรื่องอะไรก็จะใช้เหตุผลนี่แหละ
ครับ
เป็นตัวที่จะเข้าไปจับ
อืม
คือผู้ว่าสอนวิธีคิดให้คน
ครับ
คนที่เรียนปรัชญาจะเป็นคนที่คิดเป็นคิดเก่งและก็เป็นคนที่มีเหตุผลนั่นคือหลักของปรัชญา
อืม
ส่วนพระไตรปิฎกศึกษาเนี่ยเราก็จะเอาพระไตรปิฎกทั้งสี่สิบห้าเล่มที่อยู่ในตู้นะ
ครับ
ทั้งที่แปลเป็นภาษาไทยและภาคภาษาบาลีเนี่ยมาให้นักศึกษาที่เรียนสาขานี้ได้เรียนตั้งแต่เล่มที่หนึ่งจนถึงเล่มที่สี่สิบห้าเลย
อืม
ใช้เวลาแค่สองเทอม
สองเทอมเนี่ยนะ
หนึ่งปีก็จบการศึกษา จะได้รู้ทั้งพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมทั้งหมดเลย ส่วนสาขาวิชาสันติศึกษาเนี่ยก็จะศึกษาแนวคิด แนวคิดทฤษฎี เรื่องสันติแก้ปัญหาอย่างสันติวิธี
อืม
การอยู่ร่วมกันอย่างสันติเวลาเกิดความขัดแย้งขึ้นมารบราฆ่าฟันกันเราจะมีวิธี อย่างไรที่จะหันหน้าเข้าหาการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเอาสันติวิธีอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องสันติมากเรื่องความรักความเมตตามาก ก็จะใช้วิธีการพวกนี้นะครับไปแก้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปัจจุบันนี้ คนขัดแย้งกันเยอะและคดีวันนั้นได้ฟังผู้พิพากษา ท่านพูดให้ฟังว่าในปีหนึ่งหนึ่งมีคดีค้างในศาลเป็นแสนแสนคดี
โอ้โห
อืม
เป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้พิพากษาจะทำงานให้เสร็จรู้เรื่องรู้เรื่องไปได้
จะสามารถ สะสางได้หมด
เพราะฉะนั้นท่านบอกว่า
อืม
สันติศึกษาเนี่ยจะเข้ามาช่วย เข้ามาช่วยคือไม่จำเป็นต้องฟ้องคดีหรือให้ศาลตัดสินทุกคน
อืม
ถ้าสามารถจะไกล่เกลี่ยกันได้เจรจากันได้เราก็ใช้วิธีการนี้
ครับ
แล้วคนที่ตกลงกันได้เนี่ย ก็ไม่ต้องไปกินแหนงแข่งใจกัน
อืม
ถ้าถ้าตัดสินมาแล้วใครชนะคนนั้นก็จะมีความรู้สึกว่า ภาคภูมิใจในตัวเองส่วนคนแพ้ก็จะมีความรู้สึกว่า
ก็จะ
อืม
เสียใจ
ก็เรียกผูกเวรกันต่อ
ผูกเวรกันต่อไป คือมันไม่จบ
อืม
แต่ถ้าแก้ปัญหาได้ไม่ให้คดีขึ้นสู่ศาลได้ ใช้สันติวิธีทุกคนบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น ต่างคนก็ต่าง
อืม
สามารถจะอยู่ร่วมมองหน้ากันได้ต่อไป
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นปรัชญาหรือวัตถุประสงค์ของสาขาวิชาสันติศึกษา
ทางด้านสันติศึกษา
คือทุกๆสาขาเนี่ยก็มี คือจะเรียนสาขาวิชาอะไรก็จะเรียนพุทธศาสนาหมดเลย
มันมันก็จะไปกระจายออกไปจากพระพุทธศาสนาแต่ว่ายุทธวิธีหรือว่าอ่า
ใช่ใช่
กระบวนการในการขับเคลื่อนโดยนวัตกรรมอาจจะแตกต่างกันบ้างอ๋อ
เจริญพร คือพูดง่ายๆสาขาพระไตรปิฎกกับสาขาวิชาพระพุทธศาสนาเราศึกษาพระพุทธศาสนาล้วนๆให้เข้าใจพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งและก็ล้วนๆในคัมภีร์ในพระไตรปิฎกเลย
อืม ครับ
ส่วนสาขาวิชาปรัชญาเนี่ยเราเป็นการศึกษาวิชาพุทธศาสนาเชิงประยุกต์ คือเอาปรัชญามามองพระพุทธศาสนาดูที่ว่าจะเป็นอย่างไร
อืม ครับ
หรือสันติศึกษาเนี่ยเราก็จะเอา อ่าเรียกว่าเป็นการศึกษาพุทธศาสนาเชิงประยุกต์คือเอาพุทธศาสนาไปประยุกต์ใช้เพื่อแก้ปัญหาอย่างด้วยสันติวิธี
อืม
วิชาเหล่านี้จะไม่ได้ลงลึกเหมือนสาขาวิชาพุทธศาสนาแต่จะจะเน้นไปที่การประยุกต์มากกว่า
การประยุกต์เพราะฉะนั้น
เจริญพร
ที่คุณใจตนะได้เลือกเรียนวิชาเอ่อสาขาวิชาพุทธศาสนาเนี่ยก็ถือว่าโชคดีแล้วเพราะว่าเท่ากับเจาะตรงเลยนะ
ค่ะ เป็นบุญด้วยค่ะ
เป็นบุญด้วยเพราะว่า
ค่ะ มีมีคนถามเหมือนกันค่ะอาจารย์ถามว่าเรียนอะไรเรียนพุทธศาสนาได้เรียนอะไร
อืม อืมอืม
ก็นึกภาพไม่ออก
นึกภาพไม่ออกเนาะ
ค่ะว่าเอ๊ะมาเรียนระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยเรียนได้ยังไงพุทธศาสนานะคะบางคนก็คิดไปถึงว่าแล้วเราทำบุญตักบาตร
อืม อืม ต้องไป
ทาน
นั่งสวดมนต์อย่างเดียวหรือเปล่า
ต้องไปยังหรือเปล่า
<laughs> ต้องไปนั่งสมาธิอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นความเข้าใจของคน
เออ
คนทั่วไปจะเข้าใจว่าพุทธศาสนาก็มีแค่ทำบุญตักบาตรสวดมนต์
ทำบุญตักบาตรไหว้พระสวดมนต์
ไหว้พระสวดมนต์แค่นั้นก็หมดแล้ว
อ่าอ่า
หรือทำพิธีกรรมประจำปี
อ่า
อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นพุทธศาสนาเชิงประเพณี
เชิง
อืม
ไม่ใช่เรียกว่าไม่ใช่แก่น
พิธีกรรม
ไม่ใช่แก่นพุทธศาสนาด้วยซ้ำไป
อืม อ๋อ
ถ้าจะแก่นของพุทธศาสนาก็ เป็นคำสอนที่รวบรวมเอาไว้ที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงธรรมตั้งแต่พรรษาที่หนึ่งจนถึงพรรษาที่สี่สิบห้า
อืม
คือตั้งแต่วันที่ท่านตรัสรู้จนถึงท่านปรินิพพาน
ครับ
สี่สิบห้าพระพรรษาเนี่ยได้รวบรวมเอาไว้แล้วก็ สืบทอดมาในรูปแบบของพระไตรปิฎกสี่สิบห้าเล่ม
อืม
เพราะนั้นคนที่เรียนพระพุทธศาสนาก็คือเหมือนจะได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ในระยะเวลา สี่สิบห้า พรรษาที่พระองค์แสดงธรรมเนี่ย
ครับ
ได้เข้าไปรู้ตรงนั้น
อ๋อ อันนี้ก็เท่ากับว่าเจาะลึก
เจริญพร เจาะลึกเลย
ลงไปแล้วก็กลั่นแล้วก็กรองออกมาว่า ในส่วนของชีวิตของเราชีวิตของคนรอบข้างชีวิตของสังคมแล้วก็โลกโดยส่วนรวมเนี่ย เราจะบริหารร่วมกันอย่างไร
ค่ะ
อันนี้ก็เท่ากับว่าคุณใจตนาเองเนี่ยก็โชคดีมากๆนะที่มีโอกาสได้เรียนตรงนี้
ค่ะ
ในฐานะที่มีโอกาสมาเรียนตรงนี้ถ้ามีโอกาสเชิญชวนชี้ชวนเพื่อนๆที่สนใจวิชาการทางด้านพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นพระไตรปิฎกศึกษา สาขาวิชาพุทธศาสนาปรัชญาหรือสันติวิธีก็ตาม ถ้าจะมีโอกาสเชิญชวนเนี่ยจะมีช่องทางติดต่อประสานยังไงอะไรนี่พอบอกได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อืม
ก็อยากจะชวนนะคะเพราะว่าเรามีความรู้ทางโลก
ครับ อืม
แล้วซึ่งใช้ทำมาหากิน
ครับ
นะคะ ประกอบอาชีพต่างๆ เราก็ควรจะมีความรู้ทางธรรม เพื่อที่จะประคับประคองความรู้ทางโลกนั้น ให้เป็นความรู้ที่ มุ่งทำประโยชน์ สำหรับส่วนรวมสำหรับส่วนตนสำหรับสังคมได้
อื ม ครับ
ถ้าเรามีความรู้ทางธรรมะทางพุทธศาสนาเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้สังคมที่อยู่ร่วมกันเป็นประโยชน์ร่วมกันอยู่อย่างสันติร่วมกันได้
ครับ อืมครับ
ก็อยากจะขอเชิญชวนค่ะ สมัครแล้วตอนนี้นะคะกำลังรับสมัครจนถึงวันที่
อืม
สามสิบเอ็ดมีนาคม
ครับ
แล้วก็เอ๊ะยากไหมที่จะมาสอบเข้านะคะ
อืม
ไม่ไม่ยากหรอกค่ะ ตั้งใจอยู่ที่ความตั้งใจ
ขอให้ตั้งใจ อืม
อยู่ที่ความตั้งใจ ตั้งใจจริงก็มาสอบกันนะคะ
ครับวิธีเข้าหารายละเอียดข้อมูลอะไรนี้เข้าหายังไงครับผม
ซึ่ง ค่ะ ค่ะ ก็มีที่เว็บไซต์นะคะ เอ็ม ซี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ
อืม
จี ดี เอส ดอท เอ็ม ซี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือว่าจะเข้าไปที่ เอ็ม ซี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ก็ได้
ครับหรือเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ ศูนย์สอง สองสองสอง ศูนย์หกแปดศูนย์
อันนี้เป็นเบอร์ที่สามารถสอบถามรายละเอียดได้หรือว่าอยากจะเข้าหาข้อมูลทางด้านเว็บไซต์สะกดไม่ถูกอะไรก็สามารถโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่ม้เติมได้
ได ค่ะ
แล้วก็ไปเรียนตรงไหนเปิดวันไหนอะไรสมัครสัมภาษณ์วันไหนอะไรนี่ก็มีรายละเอียดหมดนะ
มีครบหมด
ครบหมดเลยนะครับแหมก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทางรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุขมีโอกาสได้
ค่ะ
กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์พระมหาดรสมบูรณ์วุฒิกโรซึ่งเป็นรองคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยท่านได้นำข่าวนี้มาฝากพร้อมกับคุณใจธนะซึ่งเป็นนิสิตที่เป็น Sample Living ที่กำลังศึกษาอยู่ได้มาเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าการทำงาน ในที่สุดก็คือเราต้องมอง โดยส่วนรวมของสังคมเหมือนพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านได้ประโยชน์สูงสุดจากการได้พบพระพุทธศาสนาท่านก็นำเอาหลักธรรมนี้มาเผื่อแผ่พวกเราเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในโอกาสที่ การเปิดเรียนปีศึกษาใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้อยากจะฝากให้พระอาจารย์ได้ เชิญชวนแล้วก็ บอกญาติโยมอีกสักครั้งหนึ่งครับก่อนที่จะจบรายการในช่วงนี้ครับ
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมทุกคนทั้งที่เป็นพระภิกษุด้วยนะฮะทั้งที่เป็นญาติโยม
ครับผม
ที่สนใจที่จะศึกษาหาความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนาทำหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธ อ่าก็ อ่าติดต่อเข้าไปที่ บัณฑิตวิทยาลัยทางเว็บไซต์ก็ได้หรือทางโทรศัพท์
ครับ
ที่ได้ขึ้น ที่ได้บอกไว้เมื่อตะกี้นี้นะฮะสามารถติดต่อได้
ครับอ่านี่ขึ้นให้ทางหน้าจอแล้วนะครับอ่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช อันนี้ก็เป็น
ถ้าเป็น เว็บไซต์ตัวนี้เข้าไปแล้วก็ให้ไปคลิกต่อไปที่บัณฑิตวิทยาลัย
บัณฑิตวิทยาลัยก็เป็น จี ดี เอส ใช่ไหมพระอาจารย์
จีดีเอ
ใช่จี เอ
จี ดีเอส
ส ดอท เอ็มซี
ดอท
ยูดอท
เอ็มซี ยู ดอท
เอซี
เอ ซีดอท ทีเอช
ที เอ
ฮะ
อันนี้เป็นเป็นของเฉพาะบัณฑิตวิทยาลัย
เป็นของบัณฑิตวิทยาลัยโดยตรง
หรือสอบถามทางเบอร์โทรศัพท์
ได้ได้ได้
อืม ครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมในวันนี้ครับ ก็อยากจะมาที่คุณใจตนะอีกครั้งหนึ่งอตอนนี้ก็การศึกษาถึงระดับปริญญาเอกสาขาวิชาพระพุทธศาสนาพร้อมทั้งบริหารสวพเก้าหนึ่ง วิทยุจิตอาสา งานเป็นยังไงบ้างครับใกล้จบยัง
เอ่อจบในห้องเรียนแล้วค่ะตอนนี้กำลังทำวิทยานิพนธ์
จบในห้องเรียนแล้วครับโอ้
ค่ะหัวข้อการสร้างเยาวชนจิตอาสาด้วยพุทธบูรณาการ
แหมครับพอดี
<laughs>
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเวลาหมดพอดีเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณมากในวันนี้ที่มาร่วมเป็นพิธีกรแล้วก็โดยเฉพาะกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์พระมหาดรสมบูรณ์วุฒิกโรนะครับรองรองคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
เจริญ
แล้วก็ขอบคุณคุณใจตนะด้วยนะครับครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุขของเราได้นำข่าวที่เป็นมงคลนะครับเกี่ยวกับการรับสมัครนิสิตใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านใดที่สนใจก็เข้าไปตามรายละเอียดได้นะครับสำหรับวันนี้กระผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญและพิธีกรร่วม ลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ไทยเป็นชาติมีน้ำใจ ใส สุดที่ คือคติ วิมุตติ พุทธศาสนา
น้ำรุ่งเรือง เมือง
จะพัฒนาตนต้องด้วยศีลสมาธิและปัญญาร่วมพัฒนากายวาจาและใจกับรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุข
พบกับดรแสนชฎารามอาจารย์นักจัดรายการวิทยุธรรมะที่อุทิศตัวเพื่อการศาสนามากว่า สามสิบ ปี ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับบุคคลที่ใช้หลักธรรมในการนำพาชีวิตสู่ความสุขที่แท้จริง ร่วมเรียนรู้หลักธรรมไปกับพวกเขาเหล่านี้ได้ ทุกวันจันทร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง True Vision ศูนย์แปด